อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ก็เป็นประธานในพิธียกสังคายนา ประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ที่วัดนาลิกวนาราม ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายสนธยา และนางสุกุมลคุณปลื้มค่ะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธียกสังคายนา ประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล มีคณะครูโรงเรียน พี่น้องประชาชนชาวตำบลตะเคียนเตี้ยและใกล้เคียง เข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าภาพฝ่ายจัดงานค่ะ ก็คือนางชไม้ ตาดต่าย แล้วก็เครือญาติ จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ภายในพิธีได้มีการจัดพิธีทางสงฆ์ทำบุญใส่บาตร สวดอภิธรรม แสดงเทศนาธรรม สวดแจง ตามคำสอนทางพระพุทธศาสนาสำหรับพิธีสังคายนาค่ะ ก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่ หรือชาวบ้านจะเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ พิธีโดยรวมๆแล้วก็จะคล้ายกับพิธีฌาปนกิจศพ โดยทางครอบครัวตาดต่ายค่ะ ก็ได้เลือกใช้เมรุลอยที่ประดับประดาอย่างสวยงาม การแสดงลิเกรำถวายหน้าเมรุลอย ประกอบพิธีฌาปนกิจ เพราะมีความเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว จะได้รับบุญใหญ่ในครั้งนี้ และได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี และยังถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูเป็นครั้งสุดท้ายที่จะทำได้ต่อบุพการี แม้ว่าท่านจะล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ